อ่าวันนี้มาดูถึง พิมพ์ดีดที่แบบว่าใช้สำหรับพกพาไปไหนมาไหนได้ในสมัยโบราณนะครับ อา ตอนนี้ที่มีอยู่นี่ก็สองตัว ตัวนี้มาจากปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง อ่าเป็นของ อ่ามาของยี่ห้อโคโรนา โคโรนา Sapphire ไม่ชัดเลย อ่าอันนี้แบบว่า บางมากแล้วก็แบบว่า พวกทหารที่ไปสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ก็ใช้พิมพ์ดีด จน ได้ใช้พิมพ์ดีดรุ่นเนี่ย พกพาเอาไปในสนามรบด้วยเพราะว่ามันบางแล้วก็มัน slimline มาก ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ตัวนี้ ทุกอย่างก็ถูกออกแบบมา ให้แบบว่า สะดวกพกพา ซึ่งโคโรนานี่รู้สึกว่าจะได้ จะไปได้ความคิด ที่ ทำพิมพ์ดีด portable อย่างเงี้ย มาจาก ยุโรปพวกเยอรมันหรือสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็เลยมาทำของเองโคโรนานี่ของอเมริกา เนี่ยเป็นของบริษัท เอ่อ แอล ซี Smith Corona Typewriter ตัวนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ ส่วนตัวทางซ้ายมือนี่ ตัวนี้มาจาก ตัวนี้ยี่ห้อ Blickensderfer Brick เนี่ย กล้องนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย Blickensderfer มันเป็น พิมพ์ดีดมาจากปีช่วงปีหนึ่งแปดเก้าห้า ก็ร้อยกว่าปีละ ไอตัวนี้นี่ถือว่า พวกคนนิยมเล่นพิมพ์ดีดโบราณนี่ก็จะถือว่าไอ้ Blickensderfer เนี่ยเป็นพิมพ์ดีด portable ที่ mass mass produce ทำออกมา คือทำออกมาเยอะเพื่อขายทั่วโลกเนี่ยเป็นอันแรกของโลก หมายความว่าที่ทำออกมาขายเยอะๆนะ ตัวนี้นี่ก็ลักษณะการทำงานของมันก็จะไม่เหมือนตัวนี้ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ก้านดีดอย่างนี้ อย่างนี้ตีลงไปแล้วก็มีแผ่นหมึก มันรองรับแล้วก็มันจะมีตัวหนังสือขึ้นมาส่วนตัวนี้มันจะใช้หัว หัวกลมๆแบบนี้เหมือนไอ้เหมือน ไอ บี เอ็ม พิมพ์ดีด ไอ บี เอ็ม รุ่นแรกๆซึ่งจริงๆแล้ว ไอ บี เอ็ม ก็ใช้ความคิดของ Blickensderfer นั่นแหละ สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนฟอนต์ได้ ในตัวเนี้ย แล้วก็การทำงานของมันก็คือเรากดไปเนี้ย ไล่แขนมันเนี้ยซึ่ง มันจะมีรอยลดหลั่นอยู่แต่ละแขนแล้วก็ไปควบคุมของก้านพิมพ์ก้านพิมพ์ก็จะมากดไอ้ตัวนี้ลงสมมุติเนี่ยเรากดตัว X ใช่ไหม กดตัว X เนี่ยเห็นไหมมันก็จะหมุนเราหมุนแล้วเอาตัว X ลงไป เนี่ยกดปัดกดไปแล้วก็ผ้าหมึกมันจะมีไอ้ล้อกลมๆแล้วก็มีหมึกอยู่ในนี้ แล้วพอหัวนี้ตีลงไปเนี่ย มันก็จะไปโดนผ้าหมึกก่อน อย่างนี้ อ่า ซึ่งตัวนี้ก็ร้อยกว่าปีละ อ่า Blickensderfer ก็ สองตัวนี้ก็ถือว่า เป็นพิมพ์ดีด portable รุ่นแรกๆของโลกที่ทำออกมา